เราลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ยของนิวอ่ะ
ที่มานี่
อ้าวอุ้ยเหรอ ไหนลองแกะดูซิมันยาวไหมยาวไหมดูดิแกะดูดิแกะดูดิ
น่าจะอยาก
เวลาเรามาวัดความสูงได้ใช่ไหมล่ะ ไหนดูซิอุ้ยมีกี่แผ่นอ้าว ทำไมมันหลายต่อจังล่ะ ทำไมมันหลายต่อจังไหนดูดิไหนลองวางกับพื้นดิวางกับพื้นดิวางกับพื้นต่อดูดิว่ามันต่อกันยังไง อ๋อเป็นอีราฟ อีราฟ อ๋อมันมีสองแผ่นคู่กันเหรอลูก
มันเป็นสติกเกอร์
อันนี้ดูแลมันเป็นออกสติกเกอร์เป็นสองแผ่นคู่กันเหรอ อ๋อมันต้องต่อตั้งแต่170ลงมาใช่ไหม
เนี่ย
170 160โอเค งั้นมา เดี๋ยวพ่อแปะให้เดี๋ยวพ่อแปะให้มา เดี๋ยวพ่อแปะให้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันขาดออกมาเดี๋ยวพ่อแปะให้มา เดี๋ยวพ่อจะมาติดให้นะ เราต้องติดฐานก่อนนะเดี๋ยวดูดิ เราต้องติดฐานก่อนเนี่ย เพื่อนๆไปหาซื้อได้นะ วัดส่วนสูงนี้ วัดส่วนสูงอีราฟ จะตรงไหมเนี่ย โอ้ติดยากอยู่นะเนี่ยถ้าคนติดไม่เป็นต้องให้พ่อแม่ติดนะ
ครับผม
เนยเห็นไหมลูกเนยเห็นไหม
เห็นค่ะ
โอเค เอาตัว40มา นิว ตัว40นี่40เห็นไหมแล้วก็เอา40แกะ40ออก เจอ นี่ ต้องติดให้ตรงนะ เจอ เดี๋ยว โอ้ติดยาก ติด40โห
ได้เอาไหม
อันนี้ก็70เห็นไหมแล้วก็70มาติด นี่ นี่นะติดนี่นะอ้าวเอาตัว100มาลูกนี่เอาตัว100มา100นี่นะแล้วก็ค่อยๆติดนะ นี่ตัว100 103มาแล้ว103โอ้
แม่
โอเคติดมากเก่งมากเก่งมากนี่นะตัว103อุ้ยยีราฟเริ่มเป็นนี่แล้วลูก
ก็อยาก
เริ่มพอยาวแล้ว
พ่อแปะนี้ด้วยสิ
เอาตัวยีราฟมาเลยนี่ตัวยีราฟ
หัวอีกแล้ว
ไหนพี่โอ้110แล้วเหรอ
100
นี่ ตัวยากยาก180
พ่อแปะนี้ด้วยสิอันนี้อยากจะทำละ
180โอ้ยีราฟยีราฟยีราฟเดี๋ยวยีราฟพอยาวแล้วยีราฟติดยากอยู่เนี่ย ยากมากเลยเนี่ย โอเค
โอเค
ยีราฟ เสร็จแล้วโอเค โอ้โหเราก็ได้แล้วเนาะอีราฟดูดิ170เลยนะใช่ไหม เราแปะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โหสูงมากเลยไหนคิมเอามีตัวเล็กด้วยไหนดูตัวเล็กโอ้ตัวเล็กของคิม มาไหนคิมวัดสิคิมไปยืนสิให้คิมให้น้องก่อนลูกให้น้องก่อน ให้น้องก่อน คิมเท่าไหร่100นิวเท่าไหร่ลูกนิวเท่าไหร่ โอ้นิว130พี่เนย พี่เนยล่ะ พี่เนยไหนดูดิโอ้ย135เลยพี่เนย โอเคโอเค วันนี้โอเคชอบไหมของเล่นทั้งบอลทั้งวัดสูงสูงโอเคไปฝากกดติดตามนะบอกเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย